เอาละครับผมครับสวัสดีเป็นจ้ามาดีครับตอนนี้เรามาอยู่กับ Inside กันอีกแล้วนะครับผมและเราก็จะมาต่อกันเลย มาดูกันต่อว่าอะไรกันที่อยู่ภายใน <laughs> เออเราจะต้องไปทางไหนเนี่ยอันนี้ไปไม่ได้นะฮะ เกมนี้มืดมากเลย ตั้งแต่ part แรกนี่ผมปรับให้มันสว่างแล้วนะพอ render มามันก็อันนี้ปุ่มนี้นะเฮ้ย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 โอ้ยโอ้ยอย่าโอ้ยทางมาทางมากระโดดกลับแล้วเว้ยหยุดโอ้ เลือดสาดเลยแล้วกูจะรู้ไหมล่ะโอเคเอาใหม่นะครับ <laughs> โอ้ย มามามากดตรงนี้นะฮะถ้าเกมมืดไปก็บอกได้นะฮะเดี๋ยว part หน้าจะปรับให้สว่างขึ้นอะไรอย่างนี้แล้วเราก็จะรีบวิ่งเลยนะฮะวิ่ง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 กระโดดตรงนี้เป็นน้ำไม่ต้องห่วงอย่าโดนถังก็พอโอ้ ยโอ้ เกือบแล้วไง เฮ้ยอ่ะ ต้องกลับขึ้นไปใหม่นะฮะเพราะว่าประตูเปิดละแต่ถังมันขวางอยู่ นะเราก็กำจัดอุปสรรคไปได้เรียบร้อย กลับไปเหมือนเดิม เอาละเปิดมา ทีนี้เราจะกลับไปทางนี้เลยฮะไม่ใช่กลับสิต้องไปต่ออ่ะ เราจะเจออะไรอีกไหมแถวนี้ เป็นป่า โอ้โห เป็นป่าที่มืดมาก นี่อะไรแวบๆอะไรแวบๆใช้ยังไงอ่ะ ไม่เข้าใจ <laughs> เออผลักไม่ได้ดันไม่ได้ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ลองเดินต่อไปซิว่าจะมีอะไรอีก โอ้โห ยิ่งเข้าไปมันยิ่งลึก มืดด้วย เกมนี้มันจะมืดเอากำแพง ไปไม่ได้นี่ไม่มีอะไรแล้วอ่ะ ไม่มีตัวช่วยหรือว่าผ่านไปก็ไม่ได้เนี่ยมันต้องตรงนี้แหละ เดี๋ยวเดี๋ยวหาวิธี เอ๊หรือว่าข้างบนวะเฮ้ยนี่ไงนี่ไงเจอแล้ว อะเดะ อะไร มันคือ โอ้โหลิฟต์ลิฟต์เลยนี่นี่นี่ โอ้โอ้โอ้โห ไหวพริบต้องมา ดีดซะแบบ ไม่รู้ตัวกันเลยทีเดียว แล้วเราก็ขึ้นมาข้างบนอีกแล้วนะฮะย้อนกลับไป เอ้ามันก็ไปที่เดิมสิงั้นน่ะ ทำไมล่ะทำไม เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ต้องขึ้นไปทางนี้ฮะอ่ามีช่องอยู่ เอาละไปเดี๋ยวเดี๋ยว มันไอ้นี่ไปหรือเปล่าต้องเพิ่มการแกว่งฮะอาจจะต้องลดลงมาอีกนิดนึงโอเค ฮึบ เพื่อความชัวร์ฮะเราจะต้องหลายๆรอบ ได้ละ สบาย มีปุ่มอยู่ อันนี้มีดีอะไรเนี่ย มีดีที่การเปิดประตูอ๋อตรงนี้ เรือดำน้ำ อ๋อเข้าใจละแล้วว่าเราต้องเอาเรือดำน้ำมา อะไรอะตัวอะไร เมื่อกี้อะ สีดำๆเหมือนพรายน้ำเลย เว้ยเนย เดี๋ยวเราจะผ่านไปได้ยังไงล่ะ หรือว่าเดี๋ยวนะมันต้องมีวิธี เอออย่างนี้ <laughs> ดีดตัวได้ รู้สึกเป็นปลื้ม โอเคฮะเราไปต่อเลย แล้วว่าต้องใช้เรือดำน้ำอ้าวแล้วมันก็มาตื้นตรงนี้อ่ะ เพื่ออะไร เพื่ออะไรอ่ะเอ้ยเดี๋ยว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 ลงไปใหม่ มันต้องมีประตูไปสิ นี่ไงนี่ไงเดี๋ยวต้องพังก่อนชาร์จฮะ อ่า ไปต่อแล้ว นี่นี่นี่ประตูนี้สีแดง Hello เมื่อกี้เห็นอะไรไหม มันแบบเป็นเหมือนอะไรขนๆน่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวนะมันมีปุ่มตรงนี้ หรือว่าเราจะต้องขึ้นไป เหนือน้ำก่อนแล้วค่อย ว่ายลงมาปิด อืมอืมอืม อืม อืมปิด โอ้ยเกือบขาดอากาศน้ำลด เป็นปุ่มที่ทำให้น้ำลด มันช่วยอะไรได้ล่ะเดี๋ยวนะ เออ เอ้า ตันแล้วนี่ อะเดะตรงนี้ ผ่านไปไม่ได้ เอ้าเวรกรรม แล้วกูจะกดไปเพื่ออะไรเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอหาทางใหม่ มันต้องมีทางสิเดี๋ยวลองใช้วิธีดีดตัวดู น่าจะได้ผล อึ๊บไม่ถึง ไม่ถึงเดี๋ยวลองอีกทีลองอีกที เอ้ยไม่ได้ว่ะ ยังไงล่ะ เออ ไม่ได้ <laughs> อย่าพยายามเลยฮะ มันต้องมีวิธีอ๋อนึกออกแล้วนึกออกแล้ว นึกออกแล้วโอ้โห ตอนนั้นน้ำมันลดนี่นาเราไปกดปุ่มก่อน เราควรจะกดไอ้นี่นะฮะกลับลงไปโอ้โห เสียเวลา ไม่น่ารีบกดก่อนเลยอ่ะ ขี้สงสัยเนาะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวลงไปลงไปเอาละฮะทีนี้น้ำมันจะขึ้นไงเราก็จะผ่านไปได้เออ แล้วปุ่มนั้นมีไว้ทำอะไรเอา ตรงนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวประตู ประตูไม่เปิด อ๋ออย่างนี้นี่เอง อย่างนี้นี่เอง เข้าใจละเข้าใจละเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นขึ้นก่อนขึ้นก่อน อ่า ทีนี้ เราจะกลับไปนะฮะ เนื่องจากว่าเราผ่านมาได้แล้ว เอาเรือดำน้ำมาถึงขอบที่มันเป็นอุปสรรคแล้ว ทีนี้เราก็จะเตรียมตัว ดม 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 อืม รีบกลับขึ้นไปรีบกลับขึ้นไป โอ้ ยังไงก็ตามฮะ ถ้าน้ำลดเนี่ย เราสามารถผ่านไปได้อยู่แล้ว เพราะเราตัวเล็ก นี่ไง ช่อง แต่เรือดำน้ำมันลอดไปไม่ได้นะฮะ เออ โอ้โห เป็นอะไรที่แบบต้องใช้เวลาเยอะเลยนะ นี่ไง ประตูจะเปิดเพราะน้ำลด เราจะใช้ทฤษฎีเดิมกันนะฮะเด็กๆ <laughs> ดีตัว เดี๋ยวนี้ไม่ได้โลออกมาทำไม เอาละ นั่นแหละฮะ โอ้โห ชอบจริงๆเลยเวลามันทำแบบนี้ มันดูแบบน่ารักอะ ดุกดิกดุกดิก พังเข้าไปเลย นี่แน่ เฮ้ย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  ตัวนี้แหละ ตัวนี้แหละที่เห็นแวบๆน่ะ โอ้โห อะไรอะ มนุษย์น้ำ เหมือนเด็กเลย แต่ผมยาวมาก โอ้ ขนลุกว่ะ โอ้โห เฮ้ย มันเหมือนจะพุ่งใส่เราอะ เออ แต่เอาไฟฉายใส่มัน มันจะถอยกลับ โอ้โห ดู ดู ดูตัวมัน เฮ้ย มันตามว่ะ เดี๋ยว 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 ตามมาทำไม ใครใช้ให้ตาม ผมว่าไม่ปลอดภัยแล้วแหละ ไม่ปลอดภัย เดี๋ยวผ่านประตูนี้ไปนะ อย่าเข้ามาใกล้ ไม่เอา อย่ามายุ่งกับฉัน โอ้ย รีบๆผ่านไปมองไม่เห็น โอเค เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เฮ้ย ข้างบนนั้นมีประตูอยู่ ส่องไว้ก่อน โอเค ได้จังหวะละ อืม ปิดไว้เลย มาดีหรือมาร้ายไม่สนใจ แต่น่ากลัวมาก เหมือนเด็กอ่ะ น่าจะเป็นผู้ที่กลายพันธุ์หรือเปล่า น่ากลัว อุ้ย ตัน ตัน ไม่ใช่แล้ว อ๋อ เจอละฮะ เจอละ อยู่นี่เอง มีทางที่มันเปราะอยู่ด้านนี้ จะต้องพุ่งทะยานขึ้นไป อ้าว เดี๋ยว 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 มันต้องอีกรอบหนึ่ง อาจจะยังโดนไม่แม่น yes ออกมาก็เจอน้ำอีก เออ ขึ้น ได้แล้ว อู้ เจอฝั่งแล้ว อู้ ออกมาเลยก็แล้วกัน ไปครับ ว่ายไป ว่ายไป เฮ้ย ตัวอะไรอะเมื่อกี้อะ สยอง อาศัยอยู่ในน้ำ โอ้ย เป็นหาดทรายที่อ้างว้างมาก เงียบสงัด เดินไกลมากเลยนะคุณผู้ชม <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรดี โอ้ ประตูประตู นี่แหละ สิ่งที่เราค้นหามานาน เราจะเข้าไปข้างในกันอีกแล้ว เอาละ ดัน ดัน โอ้เว้ย โอ้ย โอ้ย ชันมาก เฮ้ย อุ้ย อื้อหือ ให้เด็กคนนี้ตกสูงแค่ไหนก็ไม่เป็นไรเว้ย <laughs> หมอนี่เป็นใครอ่ะ เออ เปิดไม่ออก คนเดียวไม่ออก ต้องใช้หลายคนแน่เลย แล้วจะไปเรียกให้ใครมาช่วยล่ะ ที่นี่มันที่ไหนเนี่ย เราเข้ามา มันเหมือนเป็นทางอีกฝั่งมากกว่าจะเป็นภายในนะเนี่ย แต่มันก็มีมุงหลังคานะ เดี๋ยวเราผ่านไปเรื่อยๆดีกว่า ผมได้ยินเสียงตุ้มตุ้มอะไรสักอย่าง <laughs> มันมาเป็นจังหวะ น่าจะเป็นเสียงเพลงนะฮะ ตรงนี้มันเหมือนเป็นคันโยกฮะ มันไม่มีไฟ ต้องไปเปิดไฟก่อน หาตัวจ่ายนี่ไงเจอแล้ว เฮ้ย ใครอ่ะ อุ้ยอุ้ยอ๋อ นี่ไงเสียงตรงนี้ ประตูไม่เปิด เปิดไม่ได้ เดี๋ยวลองอันนี้ดู อะไรอ่ะ สิบเก้า สิบเก้าคืออะไร หมายความว่ายังไง อ้าว เข้าไปเป็นสิบแปด เดี๋ยวนะ สิบแปด ประตูไม่เปิดฮะ สิบเก้า เข้าไป สิบแปด ออกมา สิบเก้า เฮ้ น่าสนใจแฮะ แต่ยังไงก็ตาม อ่า ไฟมาแล้ว เดี๋ยวเราจะลงข้างล่างก่อนเลยแล้วกัน อ่า มีตั้งสามชั้นให้เลือกสรร เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ โอ้โห ลึกนะเนี่ย สวัสดีครับ ไม่ใช่พรายน้ำใช่ไหม <laughs> อยู่บนบกเราไม่เป็นไรหรอก นี่แหละฮะ ชั้น G ฮะ ground floor อันนี้มีไอ้นี่ด้วยอ่ะ คันโยก เออไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ หมุนมันเนี่ย <laughs> เขาเรียกว่าอะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดินไปก่อนแล้วกันนะฮะ อ๋อใช่มันมีชั้นล่างด้วย น่าจะเป็นลิฟต์ แล้วก็มีบันได ลงทางนี้ดีกว่า เพื่อความท้าทาย เอ๊ะ มีคนอยู่ตรงนั้น โอ้โห เพียบเลย ยืนคอตกกันเป็นแถว โอ้ ข้างบนนั่น ข้างบนนั่น มันมีไอ้นี่อยู่ควบคุม น่าจะมีประโยชน์ อืม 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 มีทองไหมเนี่ย มีทองไหม ดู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 กลับขึ้นก่อน กลับขึ้นก่อน ยังไม่พร้อม ยังไม่พร้อม มันมีทางให้รอดอยู่ฮะแต่ต้อง กลั้นหายใจเยอะๆรีบไป รีบขึ้นเร็วตรงนี้พักก่อนพักก่อน โอ้ยเอาละเตรียมตัวไป นี่มันที่ไหนวะเนี่ย ขึ้นขึ้นก่อนขึ้นขึ้นขึ้น โอ้มีฝั่งมีฝั่งอ๋อ มันต้องมีความสำคัญแน่นอน เอ๊ะตรงนี้ขึ้นยังไงมีเชือกด้วยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อ๋อใช่ปีนได้ โอเค เชือกแน่นโอ้ย โอ้ยอะไรจะขนาดนั้น มีชะงัก ไปละไปละ โอ้โหเชือกไกลมากเดี๋ยวแล้วกะจังหวะดีๆฮะ ต้องแกว่งเยอะๆวงสวิงเยอะๆเฮ้ย ถึงพอดีเอาล่ะไปถึงให้ได้ตกน้ำขึ้นมาเสียเวลาแย่เลยอืมถึงแล้ว อ๋อลัดมาทางนี้ฮะ โอเคโอเคเข้าใจละ เราจะได้เจอเครื่องควบคุมจิตใจจะได้บังคับคนพวกนี้ได้นะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นเอาให้แม่น อ๋ออุ้ยอุ้ยตกตก โอ้เอ้า อู้ จับยกให้ด้วย มีแห่มีแห่ <laughs> จับแห่เลย ทำไมโอ้เดินตามวะ <laughs> เดินตาม <laughs> โอ้ยตอนนี้เรากลายเป็นท่านผู้นำไปแล้ว อ๋อเข้าใจแล้ว นี่ไงจับแห่เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นยังไงขึ้นยังไงออกกระโดด โอ้โหมีส่งด้วย มีประโยชน์มีประโยชน์ ตามเรามาด้วยแฮะ เฮ้คนพวกนี้ไว้ทำอะไรเนาะ อ๋อนี่ไงลิฟต์รู้แล้วไว้ทำอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวชอบไปกดกระโดดสลับกันอยู่เรื่อยเลยเอาละหมุนมา เราต้องมาเป็นเพื่อนกันนะ อ่าจะได้ช่วยกัน ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วดีๆดีๆ <laughs> มันดูแบบทำตัวแบบซุ่มซ่ามนะเทอะทะ อ่าขึ้นมาแล้ว ทีนี้มันเหมือนจะมีอีกฝั่งหนึ่งก่อนที่เราจะกลับขึ้นไปเราควรไปดูอีกฝั่งให้แน่ใจก่อนนะฮะ เวลาเราไปที่ไหนมาที่ไหนเราก็ต้องรอบคอบเข้าไว้ถ้าเรายังมีเวลาเหลือเฟือ แถวนี้มีแสงลอดมาด้วย เอ๊ะมันยังไงกันนะ อ๋ออะไรเนี่ยมันผลักได้ไหม เอ้ยเออเออพอดีเลยนี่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 ช่วย <laughs> ไม่ไปเลยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ลากปะโถ มามามาลากมานี่ ลากไปไหนอ่ะ อันนี้เหมือนเป็นอ่ารถรางนะฮะเอาไว้บรรทุก บรรทุกอะไรยังไม่รู้ อ๋อมีเชือกอยู่อ่าอ่าต่อตัวต่อตัวมาลีดปอมพร้อมลีดพร้อมไปเดี๋ยวลีดพร้อมลีดพร้อม แล้ว โอ้ย อ่าอ่าอ่าขึ้นไปฮะได้ละ ขึ้นมาทำไมวะ เดี๋ยวดูก่อนละกัน ตรงนี้มีช่อง เฮ้ยเดี๋ยวเสียงอะไร เสียงอะไรอ่ะ อ๋อ รถรางมันขยับ ไอ้พวกนี้ดันใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ หรือว่าเราจะต้องหาจังหวะลงไปอู้ดูเหยียบขอโทษ <laughs> เอาใหม่เอาใหม่ฮะช่วยกันนะทุกคนช่วยกัน มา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  เดี๋ยวเราจะต้องรีบขึ้นไปนะฮะเดี๋ยวดันไปให้สุดก่อน ฉะนั้นก็จะต้องระวังให้ดี อย่าให้เสียเที่ยวเอามาลีดปอมพร้อม ลีดพร้อมโดดอ่ะ ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว รีบไปรีบไปไอ้หนูสู้เขาลูกไอ้หนู เสียงมายังเสียงมายังเสียงรถมาแล้วไอ้พวกนี้เข็นฮะดูจังหวะนะดูจังหวะ มาแล้วนั่นละฮะ อ๋อ ขนทราย อ๋อนี่ไงมีทางต่ออยู่อือหือ อะไรจะซับซ้อนขนาดนั้น ไอ้นี่มันไปยังไงเนี่ย เดี๋ยวนะ เอ้ยเออเออเอออืมไม้เนี่ยเอาไม่ออก มีอะไรหรือเปล่าวะเราพลาดอะไรไปหรือเปล่า ไอ้พวกนั้นก็ขึ้นมาไม่ได้นี่ เดี๋ยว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  ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่ละ อ๋อเจอแล้วเจอแล้วหืมมันมีไอ้นี่อยู่เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไปโอ้โห เห็น <laughs> มันนิดเดียวเองครับมองไม่เห็นมืดก็มืด โอ้ยแฉะไปหมดเลย มีทางมาเรื่อยๆทางมาเรื่อยๆที่นี่มีใครอยู่ไหม มีแสงลอดมา เอ๊ะอะไรเนี่ย อ๋อไอ้เครื่องนี่อีกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ข้างบนนั่นเหมือนจะเป็นตะขอ เราอาจจะต้องกระโดดไปเกี่ยวตรงนั้นนะฮะ ต้องโหนให้ได้ เฮ้ยไม่ถึงห่างกันเป็นโยชน์ อ๋อหรือว่าต้องใช้ไอ้นี่ เดี๋ยวนะมันจะขึ้นไปยังไงล่ะ อืมมันไม่ขึ้นหรอกแบบนี้น่ะ เอาใหม่เอาใหม่แล้วเราก็จะรีบลากมาทีนี้รีบขึ้นเฮ้ย อ้าว <laughs> ไม่ขึ้น ยังไงล่ะ อ๋ออ๋อเข้าใจละเข้าใจละมีวิธีหนึ่ง เตรียมตัวฮะ เตรียมตัว ให้มันไปก่อนทีนี้ อ่า เอามาดันไว้ <laughs> เอามาดันไว้ ทีนี้เวลาเราดีนะ มันจะอยู่สูงกว่าเดิม เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไปก่อน เอาดีๆ เอาดีๆ ใช่ไหม เราจะไขปริศนานี้ได้ไหม โอ้ย ใจด้วยเอ้ย โอ้ เห็นแล้ว มีคนถูกขังอยู่ ทำไมเมื่อกี้มองไม่ชัดวะ มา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  ได้คนใหม่ละฮะ ที่มันตามก็เพราะว่าเรามีเครื่องไอ้นี่อยู่บนหัวนะ อ๋อ หรือว่าเราต้องพาคนพวกนั้นไปไอ้จุดที่มันมีเลขไอ้นี่ขึ้นน่ะ ให้มันมีสิบเก้าใช่ไหม เราเดินเข้าไปเป็นสิบแปด งั้นแปลว่าเราต้องหาคนให้จำนวนครบนะฮะ มันถึงจะไขปริศนานี้ได้ งั้นแปลว่าสามชั้นนี่แหละจะได้คนครบ ตามมาลูกตามมา มาเร็ว ตามท่านผู้นำมา อืม เดี๋ยวเราจะกลับขึ้นไปนะฮะ ชั้นบนเลยยังไม่ได้แวะ นี่แหละ ดันขึ้นไปเลย เอาเลย นี่เป็นชั้นที่สอง คือชั้นที่เรามาตั้งแต่แรกนะฮะ ใช่ไหม อ่า ขึ้นไปขึ้นไป ไม่มีเสียงเพลงด้วย น่าจะมีเพลงให้ฟังระหว่างรอลิฟต์ ถึงแล้วฮะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปอีก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขึ้นยังไงวะ <laughs> เฮ้ย โอเค ดันละ มันต้องกดขึ้นเนาะ เฮ้ เราก็ดัน เห็นมันมีแง่งอะไร <laughs> เราก็ดันตามเขา อันนี้ค่อยดูมีเครื่องกลไกนิดหน่อยนะฮะ อืม ตรงนี้ เอ้า ทางเดิน อ๋อ เข้าใจละ คนเยอะขนาดนี้น่าจะไปไกลอยู่ เอาลีดพร้อม ลีดพร้อม เตรียมส่งนะ ไปแล้ว จังหวะดีมาก ซ้อมมาดีก็งี้แหละ เอา มีคนนอนอยู่ เอาตายเหรอ ลากได้ด้วย ยังไงอะ หรือว่าเราจะเป็นต้องใช้คนนี้ด้วยอ่ะ อะ หล่นลงไป อ๋อ มันหล่นลงไปตรงนั้น พอดีเลยฮะ นี่ไง สิบเก้า เห็นอยู่ข้างล่าง ก่อนที่เราจะไปเราต้องแวะไปอีกทางด้วย อ่า เอาให้ครบ จะได้หาคนให้หมดเลย ตามมาครับ ตามมา ตามท่านผู้นำมานะ ครัช นี่ไงถูกขังอยู่ โอเค ดันใช่ไหม เอาดัน ช่วยกันดัน ดันกันไป ว้าว อ่า กรงน่าจะเปิดแล้วฮะ ได้ยินเสียง ประตูถูกสะเดาะออกแล้ว แปลว่าเราต้องกลับลงไปข้างล่างใช่ไหมเนี่ย โอเค ลงก็ลง เราจะต้องไปรับพวกนั้นนะฮะ มา มากันครบนะทุกคน โอเค ครบอยู่ เดี๋ยวเราจะไปทางนี้นะฮะ ชั้นเดิม กลับไป ย้อนย้อน อ๋อ คนนั้น คนที่ถูกขังอยู่ที่เราเห็นคนแรกเลยอะที่เราตกลงมา เราต้องมาช่วยคนนั้นด้วยแน่ๆเลย ไปฮะ ไปไปไป อ้าว โอ้ยลุกแล้วลุกแล้ว โอ้โห นึกว่าเป็นอะไรไปแล้ว <laughs> สามคนนะฮะ สามหรือสี่วะ เอาช่างมันเถอะ <laughs> ตามมาซะเยอะกูนับไม่ถ้วนแล้วเนี่ย ดูดูดูวิ่ง <laughs> ยังกับวิ่งมาราธอน แต่ไม่เป็นไรฮะ เพื่อสุขภาพที่ดีฮะ ไกลแค่ไหนเราก็บ่ยั่น อ่ะ มาแล้ว มาช่วยแล้ว นี่ไงยกได้แล้วฮะ อืม ฮัลโหล ทุกคน นี่ไงมาแล้วหนึ่งคนนะ ตรงนี้มีอะไรอีก อยู่นั่นไง อยู่ตรงรถไอ้นี่น่ะ รถรางอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว เราต้องไปที่คันโยกนั้น ลีดพร้อมค่ะ ลีดพร้อม เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย ลีดตก โอ้ย เดี๋ยวขึ้นไปใหม่ โอ้ย ไม่พร้อมเลยอ่ะ ทำไมเวลาต่อตัวไม่ได้ฮะ จังหวะ อ่ะนะ สาม สี่ สาม สี่ เกือบไป อ่ะ ทีนี้ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยว ยังไงล่ะ เอาสุดเลย อ๋อ ต้องเอาขึ้นทางนั้นใช่ไหม แล้วมันก็โยกไปเงี้ย เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> โยก เอ้ย โอเค น่าจะเป็นเรื่องของจังหวะฮะ เดี๋ยวนะนะ เดี๋ยวนะ จังหวะให้รถมันไหลไปถึงตรงข้างบน แต่ว่าถ้าเรายกตลอดเนี่ย มันไม่ถึงแน่นอน เฮ้ ประมาณนี้แหละ โอ้โห ไม่ได้ฮะ ช้าไป เดี๋ยวนะ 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 เอาใหม่ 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 โอเค เริ่มใหม่ นี่แหละ พอดีไหมเอ้ย เอาได้แล้ว เหมือนประมาณว่าเราจะต้องยกตอนที่เห็นไอ้นี่นะฮะ ตอนผ่านคานไฟสีแดงไปอ่ะ เห็นไหม ประมาณนั้นแหละ แต่ไม่รู้ว่ามากน้อยแค่ไหนนะ อันนี้เดาเอา ได้แล้วครับพวก กลับไปกัน กลับไปกัน น่าจะครบแล้ว ขอให้มันครบทีเถอะ <laughs> ขี้เกียจไปมาละ น่าจะครบแล้วแหละ เพราะว่าเรามาทุกชั้นแล้วอะ เอาไปไป เส้นทางใหญ่ยาวไกลครับ วิ่งเข้าลูกวิ่งเข้า สู้สู้สู้ ใกล้ถึงแล้ว ใกล้ถึงแล้ว โอ้ เส้นชัยอยู่ข้างหน้า ตามมาแล้วทุกคน เดินแบบแต่ละคน <laughs> โอเค เราจะต้องแบบ เอ่อ ไอ้นี่นะฮะ นี่ไง อีกสองคนตรงนี้ น่าจะครบแล้ว เอ้า ขาดหนึ่ง ขาดหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อ นี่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  มา แม้นไร้ชีวีก็ยังมีประโยชน์ มานี่เรา อ่าฮ่าฮ่าศูนย์ ประตูเปิดแล้ว ขอบคุณทุกคนมากที่มาเป็นกำลังใจในวันนี้ ชีลีเดอร์สู้ตายค่ะ ขอบคุณค่ะ ไปละ พร้อมหมวกใบเก๋ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้อะไรอะ ระเบิดเสียงวาบเลยเมื่อกี้ เฮ้ย อ๋อนี่ขวางอยู่เอาดันไปดันไป เนี่ยมันมีโอ้ดูอุ้ยอุ้ย มันมีเหมือนคลื่นอะไรสักอย่างอะแล้วมันก็ระเบิดอุ้ยไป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 แล้วหุ้ย เฮ้ย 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 อะไรวะเมื่อกี้เห็นแล้วแบบแบบแหลกเป็นชิ้นเลยอะโอ้โหตายโหดมาก โอเคเดี๋ยวเราพักไว้ตรงนี้ก่อนนะฮะเออเราจะเล่นไม่นานมากนะ part นี้กำลังช็อก <laughs> รู้สึกช็อกมากเลยเดี๋ยวเราจะไว้เจอกันใหม่นะฮะ part หน้าใน Inside อย่าลืมกดไลค์แชร์คอมเมนต์ Subscribe นะครับผมเรามาดูกันว่า part ต่อไปเราจะฝ่าอุปสรรคนี้ไปได้ยังไงนะครับผมไว้เจอกันคราวหน้าสวัสดีครับ